ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผม Nabu นะครับผม วันนี้อยู่ใน ไอ ดี ฟรีนะครับผม ตัวฟรีทั้งหมดเลย ซึ่งวันนี้เราจะมาล่าเกียร์พร้อมกับหาเจสสิก้าบัตเตนะครับผม แล้วก็กับมูลมังกรด้วย สองตัวนี้แหละ ไม่ว่าตัวไหนก็ได้ ขอให้ได้สักตัวหนึ่งนะครับผม จะช่วยแบกทีมได้เยอะเลย อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมจะทำการไปเปิดตัวละครกันก่อนเลยดีกว่า ตัว ranger นะ โอเค นี่แหละฮะ ตู้นี้ จะมีในส่วนของมูลมังกร แซลลี่ สิงโต กับอะไรเนี่ย คนตัดไม้ แล้วก็บอดี้โก้ แล้วก็บัสเจนะครับผม ซึ่งที่อยากได้เนี่ยจะมีมูลมังกรกับเจสสิก้าบัสเจนะครับผม โอเค เจ็ดสิบคูปองนะครับผม ต้องได้สักตัวแล้วแหละ แต่ขอเป็นตัวที่อยากได้นะฮะ โอเค ไปเลย เริ่มที่ ห้าคูปองแรก ไป อืม ต้องได้แล้วแหละ ใช่ไหม ไม่ใช่ ทอไม้เหรอ เอาไปทำสเตจวิ่งได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้นะ โอเค ไปอีกรอบหนึ่งฮะ โก้ โอ้โห สมัยไหนวะเนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่ เหลือ ห้าสิบห้าปองละ โอเค เอ้ย เห็นตัวนี้แล้วแบบเหนื่อยใจ ปึ้ง ไม่ได้ โอเค อีกรอบหนึ่ง ผมจะทุ่มหมดคูปองเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวก็จะไปไล่เก็บใหม่ เพราะว่าด่านก็ยังเล่นไม่ครบนะ โอเค เหลือสี่สิบปองละ อืม บาวเลือดร้อน เอามาทำไมเอ่ย อีกรอบนึง โอ้โห เด็กประถม ถ้าได้โคนี่รถถังนี่ เอ้ย ไม่ใช่ โคนี่นักเรียนนี่น่าจะโอเคนะ แชมเปญ เอาไปทำพีร้อยแล้วกันนะ เหลือสามสิบคูปองละ พเนจร อือหือ อืม เจ็บคอเลย อือหือ เอามาใหม่ เฮ้ย หน้าตู้ไม่ได้สักตัวเลยเหรอ โอ้โห ตายแล้ว นักปูไซมอน โอ้ย ตายแล้ว นี่ขนาดตัวฟรีนะ เอ้า โอเค ตัวนี้ได้เลย ตัวนี้ทำเก้าดาวได้นะครับ แต่ถามว่าเก่งไหม ไม่ ไม่ขนาดนั้นนะ แต่เอามาแทนกันได้ โอเค ไปกันต่อครับ เหลือสิบห้าปองสุดท้าย เอ้า เรียบร้อยครับผม แต่บัตเจไม่มาเสียดายนะ โอเค งั้นก็เอาตัวนี้แทนไปก่อนนะ ไป อีกรอบหนึ่ง ต้นหนเรือ เอาไปทำอะไรได้นะ ลืมแล้ว ซีแคปมาอีกแล้ว โอเค ได้มูลมังกรนะ เดี๋ยวผมขอทำการจัดทีมอีกแป๊บหนึ่งอ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เราก็จะไป ตัวนี้ยังไม่ได้ปั้นเลย ว่าจะปั้นก่อนนะฮะ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้เลย เก้าดาวทำอะไรได้บ้างอะ ความสามารถ พลีชีพ อ่า น่าจะต้องเอาพลีชีพนะ ผมว่า เน้น พี วี พี ไว้ก่อน โอเคครับ ไปกันต่อ ไปสุ่มเกียร์กันครับ โอ้โห ได้ประมาณสามรอบนะซึ่งอยากได้ อยากได้เจ็ดดาวขึ้นไป เพราะว่าหกดาวได้แล้ว อยากได้หมวกทาเครุ แปดดาวก็ได้อะ แบบดวงดีๆเลย ไปเริ่มกันเลยดีกว่า Let's go ต้องได้บ้างไหนนะ สักสองสามอัน อะไรงี้ อือหือ เปิดมาก็ห้าดาวเลยอือหือ เอาโห โอ้โห เอามาอีกไหม โอ้โห โอ้โห อือหือ เอามาทำไมก่อนห้าดาวเนี่ย หมดยุคแล้ว ไป ต่อเลยดีกว่า โอ้ย ห้าดาวมาอีกแล้ว โอ้โห อือหือ จะให้ผมทำไงครับเนี่ย เอาตู้ไม่บ้าบ้างแล้วกันนะต้องได้บ้างแหละ ขอเจ็ดดาวได้ไหมล่ะ โอ้โห ไม่มาเลยว่ะ โอเค ไม่เป็นไร ได้ตู้การันตีไหม อ่า ได้นะ โอเค เรามาลุ้นกันในนี้ดีกว่า ผมอยากได้ เจ็ดดาวขึ้นไป นะ โอ้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ คลิปนี้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลย ไป เริ่ม โอ้โห โอ้โห ของดีท่านผู้ชม จบแล้ว นี่ให้มูลพอดีเลย โอ้โห ไม่มี ไม่มี โอเค เยี่ยมเลยฮะ ใส่เลย โอ้โห โคตรจะดวงดีนะวันนี้ โอเค ใส่แค่นี้ไปก่อนแล้วกัน โอเคครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ซึ่งเป็นวันที่ดวงดีอีกวันหนึ่งเลยนะ แบบว่า จะดวงดีไปไหน <laughs> ตั้งแต่คลิป อ่า ไอดีก่อนสุดแล้วนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม